เอาละครับ ก็อยู่กับท่านจ๊อบเหมือนเดิมกับเกม TalesRunner Server Thailand นะครับ ก็วันนี้อาจจะเปิดตัวเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าการอัปเดตมันน้อยมากนะครับ ก็อาจจะตัดเข้าประเด็นเลยเนาะ แล้วก็ล่าสุดก็คือ Tales Secret นะครับ ก็ได้เอาออกไปจากตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังไงก็ใครที่อยากจะพักผ่อนใน patch นี้นะครับ ก็สามารถพักผ่อนได้เลย ก่อนที่จะเจอศึกหนักนะครับใน patch ต่อๆไปนะครับ ก็คือกิจกรรม Rainbow League The Seven นะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนเลยต้องเตรียมพร้อมนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าลีกนั้นน่ะหนักพอสมควรเลยนะครับ ก็อนาคตน่ะใกล้ละนะครับ ไปดูศึกษาก่อนได้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าเออ ช่วงนี้ไม่มีอะไรทำนั่งเหงาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็วันนี้มีการอัปเดตเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ มารีวิวให้ฟังว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มจากอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือร้านค้าตอนนี้นะครับ ได้อัปเดตเข้ามาในตัวเกมเนาะ ก็หลายคนกดเข้ามาตรงนี้นะครับ อยู่ตรงด้านล่างนะครับ แทบตรงกลางเลย ก็จะมีตั๋วร้านสะดวกซื้อ ตั๋วร้านสะดวกซื้อพิเศษอะไรประมาณนี้ใช่ไหม ก็วิธีการทำนะครับ สามารถทำได้ สอง วิธีก็คือ อันดับแรกนะครับ คุณจะต้องไปหาสแตมป์ร้านสะดวกซื้อนะครับ โดยสแตมป์ร้านสะดวกซื้อในที่นี้นะครับ จะได้จากซองอันนี้ครับ เป็นซองร้านสะดวกซื้อนะครับ โดยซองนี้นะครับจะ drop ตามสนามต่างๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะไปเล่นด่านไหนนะครับ อย่างเช่นจะไปเล่น Typing Striker อย่างเงี้ย ไปเล่นค่ำคืนแห่งการเต้นรำนะครับ หรือด่านต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถ drop นะครับ พวกซองร้านสะดวกซื้อ แล้วก็นำซองตัวเนี้ยมาเปิดหาสแตมป์นะครับ ก็จะ drop ตั้งแต่ หนึ่ง อันถึง สาม อันนะครับ แล้วแต่ดวงว่าคุณจะได้อะไร อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีในการหาสแตมป์เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าเออคุณขี้เกียจในการไปนั่งเล่นด่านต่างๆนะครับ แต่คุณอยากได้ตั๋วร้านสะดวกซื้อกับตั๋วแบบพิเศษเลย ก็สามารถไปซื้อในร้านค้าได้นะครับ เพราะว่าร้านค้าเนี่ยมีขายกล่องร้านสะดวกซื้อ ซึ่งในกล่องนี้ก็จะสุ่มนะครับ ตั้งแต่การ์ดพิเศษ หนึ่ง ใบถึง สาม ใบนะครับ แล้วก็ที่เป็นตั๋วร้านสะดวกซื้อปกตินะครับ เริ่มตั้งแต่ สิบห้า นะครับ จนถึง สามร้อย เลย ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากเอามาแลกของเลยทันทีนะครับ ไม่ต้องไปนั่งหาหรือนั่งเล่นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ขายกล่องละ ห้าพันหกร้อย cash นะครับ ถ้าซื้อ ห้ากล่องก็คุ้มกว่าประมาณนี้นะอ่ะทีนี้ถามว่าเรานำตั๋วสองอันนั้นน่ะนะครับ ทั้งตั๋วพิเศษกับตั๋วแบบปกติไปทำอะไร อันดับแรกนะครับ เราจะสามารถมาแลกเป็นของพวกนี้ได้นะครับ เป็นของทั่วไปที่อยู่จนกว่าร้านค้าจะเอาออกนะครับ อันนี้ก็คือของที่สามารถแลกได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะเอาแลกสักอย่างหนึ่งนะครับ มันจะมีเขียนอยู่ว่าอัตราการผสมเนี่ยใช้เท่าไหร่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าใครที่มีเศษนะครับ เศษน้ำแข็งที่ไม่มีวันละลายนะครับ จากกิจกรรมซองจูชินเนาะยังแบบว่าเออยังไม่ได้ผสมเลยนะตอนนั้นน่ะ ก็สามารถเอามาผสมได้นะครับ แล้วก็ใช้ตั๋วร้านสะดวกซื้ออีก ห้าสิบ ใบนะครับ อัตราการตีติดก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือได้เจ้าคริสตัลน้ำค้างแข็งไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าเออมีไอ้เจ้าเศษเก่าอยู่นะครับ ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะในการตีติด ก็มาลุ้นกันว่าจะตีติดหรือไม่ติด ถ้าเกิดว่าคุณเก็บเศษตัวนี้เอาไว้นะครับ นี่ก็มาแจ้งอีกรอบนึง ถ้าเกิดว่าใครที่ยังเก็บชิ้นส่วนตัวนี้ไว้อยู่นะ ต่อไปครับมงกุฎเทลส์เห็นไหมครับมันจะมีไอเทมตั๋วร้านสะดวกซื้อกับตั๋วร้านสะดวกซื้อพิเศษนะครับก็ให้เก็บให้เรียบร้อยนะครับคุณสามารถแลกไปได้เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็นอย่างนี้ทุกชิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกล่อง Festival Henry ตัว trade สองพันยี่สิบ นะครับแล้วก็พวกกล่อง trade พวกของอะไรทั้งหลายแหล่นะครับก็ใช้ตั๋วร้านสะดวกซื้อที่ไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับว่าความ rare ของไอเทมนั้นมันเท่าไหร่ประมาณนี้ก็เข้ามาดูในตัวเกมได้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายฟรีนะครับคุณสามารถนำตั๋วร้านสะดวกซื้อนะครับนาทีนี้เนี่ยเอาสแตมป์นะครับที่ drop จากสนามต่างๆนะครับแล้วไปเปิดซองเนาะมาตีได้นะครับเพื่อแลกเป็นตั๋วร้านสะดวกซื้อซึ่งวิธีการทำเนี่ย มันทำได้สองแบบก็คือใช้หนึ่งใบแลกหนึ่งใบกับใช้สิบใบแลกสิบใบแต่ว่าต้องเตือนไว้ก่อนเลยว่าถ้าใช้สิบใบแลกสิบใบมันมีความเสี่ยงครับเพราะถ้าเกิดว่าคุณตีพลาดนั่นแหละมัน <laughs> จบกันเลยนะจุดๆนี้นะครับก็แนะนำว่าขึ้นอยู่กับว่าเราอยากเสี่ยงขนาดไหนนะครับจะเอาสิบใบไปตีทีเดียว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือจะเอาหนึ่งใบไปตีนะครับผมเนาะได้ทีละใบทีละใบอย่างเงี้ยแต่จ๊อบเชียร์แบบนี้มากกว่า <laughs> ถ้าเชียร์แบบนี้มันอาจจะเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยเนาะส่วนตัวร้านพิเศษนี้นี่ยิ่งยิ่งหนักเลยนะครับสิบใบแลกได้หนึ่งอันใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าตีพลาดก็จบประมาณนี้เนาะเออต่อไปครับก็จะมีในส่วนของ Special นะครับ Special นาทีนี้เนาะก็จะมีอ่าของที่รีในแต่ละวันนะครับแต่ละวันก็อาจจะต่างกันเนาะยกตัวอย่างเช่นวันนี้เนี่ยก็จะเป็นถุงสมบัติของเทพปกครองเมืองนะครับก็จะเป็นอ่าตั๋วร้านสะดวกซื้อหนึ่งร้อยห้าสิบใบแล้วก็ตั๋วพิเศษอีกหนึ่งใบนะครับผลึกน้ำค้างแข็งก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าใครที่เออเนี่ยอย่างที่บอกถ้าต้องการคริสตัลน้ำค้างแข็งมาตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ก็เอาหนึ่งร้อยห้าสิบใบนะครับมาแลกไอ้เจ้านี่นะครับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะเนี่ยพวกเนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะครับแล้วก็ของมันจะแตกต่างในแต่ละวันด้วยสลับ special นะครับผมเนาะเนี่ยสังเกตระยะเวลาขายเห็นไหมครับมันก็จะเป็นหนึ่งวันนะครับแล้วก็มีไอเทมจำกัดด้วยนะครับอย่างเช่นผลึกน้ำค้างอ่าน้ำค้างแข็งพิษเนี่ยก็วันหนึ่งแลกได้แค่ครั้งเดียวนะครับมันจะมีจำนวนบอกด้วยไอเทมเนี้ยเราสามารถแลกได้กี่ครั้งต่อวันหรือในทั่วไปเหมือนกันครับมันก็จะมีเขียนว่าในทั้งหมดนะครับที่ร้านค้าเอามาเนี่ยทั้งตลอดไอกิจกรรมร้านค้าเนี่ยมันสามารถแลกได้กี่อันประมาณนี้นะครับยังไงก็ใครที่ว่างๆนะครับเล่นตามด่านต่างๆนะครับก็มาแลกกันได้เนาะอันนี้ก็คือกิจกรรมแรกนะครับถ้าเกิดว่าเอ้ย ไม่อ่ะมันขี้เกียจเก็บอ่ะเพราะช่วงนี้ไม่มีอะไรเก็บใช่ไหมตอนนี้มีระบบหนังสือเก่านะครับอัปเดตเข้ามาเพิ่มแล้วนะครับเป็นในส่วนของ Goblin และก็ Tales Academy นะครับที่เข้ามาเพิ่มเนาะสำหรับ Goblin นะครับก็จะมี quest ต่างๆนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเขาจะให้เราเนี่ยไปเล่นในด่านที่อ่าอัปเดตเข้ามาสดๆร้อนๆนะพวกด่านยอนโอไม่ว่าจะเป็นดินแดนแห่งความมั่งคั่งเนี่ยด่านพวกเนี้ยหรือจะเป็นไอ้ด่านเต้นระบำไม่แน่ใจมีคนเล่นหรือเปล่าไอ้ด่านเต้นระบำเนี่ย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 ค่ำคืนแห่งการเต้นรำประมาณนี้เนาะก็จ๊อบนะครับได้ไปแปล quest ในเซิร์ฟเกาหลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจ๊อบอ่าเปิดหน้าจอให้ดูเลยแล้วกันนะครับนี่ ก็จะไปแปล quest มาแล้วนะครับอ่ะอยู่ใน Channel Goblin นะครับ ถ้าอยากรู้ว่าแต่ละ quest นะครับ แต่ละ Artifact แต่ละหนังสือทำยังไงก็ดูตามวิธีตรงนี้ได้เลยนะครับ จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างให้แล้วเนาะ แล้วก็เรามีในส่วนของนี่ครับ อ่า Academy ตอนนี้สามารถทำได้ทั้งหมดแล้วนะ เขาเอาเข้ามาเพิ่มหมดแล้วนะครับ เป็นสี่หน้า ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้ Storybook ของตัวละครอื่นๆ ก็เก็บได้เลยนะครับ เหนื่อยหน่อยนะ เพราะว่าเนี่ยมันเยอะนะครับผมเนาะ รวม quest ทั้งหมดก็อย่างที่รีวิวไปตอนนั้นก็ร้อยกว่า quest นะครับ ค่อยๆทำเนาะ ส่วนกอบลินนะครับ ก็จะมี Event Memory นะครับ บอกว่าเขาอัปเดตอะไรบ้าง แล้วก็มีใช้เหรียญหนังสือเก่าอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นเซตชุดปราบปีศาจโบราณ แล้วก็ชุดภูตผีเนาะ รู้สึกว่ามี quest หนึ่งนะครับ น่าจะต้องใส่เซตภูตผีเนาะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าเออ ยังไม่มีเซตเนี้ย ก็สามารถนำหนังสือเก่านะครับไอเหรียญตัวนี้น่ะมาแลกได้ แต่ต้องแลกเกรด A ก่อนนะ แต่ว่ามีอีกวิธีหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณมีเหยื่อนะครับ เป็นเหยื่อกิจกรรมอันนี้ ไม่แน่ใจว่าเออใส่ในนี้หรือเปล่า เหยื่อนักผจญภัยอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยไส้เดือนหมอผีนะครับณตอนนี้นะคุณก็สามารถไปนั่งหาพวกเหรียญอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำเป็นเซตพวกนี้ได้นะครับ ถ้าคุณมีเหยื่อเนาะแล้วก็บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถกดคลิกขวาดูที่เหยื่อได้แล้วนะ ว่ามันจะ drop item อะไรให้เราบ้าง อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเลย แต่เรื่องจิตเนี่ย <laughs> คือตอนนี้จิตมันหาไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเทลส์มันเอาออกไปแล้วเนาะ มีแต่ไอจิตขี้เกียจที่ยังอยู่นะครับ เขายังไม่เอาออกสักที อันนี้น่าจะเป็น Easter egg กันแหละเนาะเขายังไม่เอาออกกันเนาะ เอาละอันนี้ก็ถือว่าเป็นการอัปเดต สอง อย่างนะครับ ในอ่า Play Park TalesRunner Event นะครับผมชุย ไป patch อัปเดต อีเวนต์บ้าเลยล่ะนะครับ เอาล่ะ ต่อไปครับผมก็ไปดูที่ร้านค้าอีกรอบหนึ่งแล้วเราจะออกทำไมวะ ก็ตอนนี้นะครับมีแพ็กเกจชุดนอนน้องแกะนะครับ sheep เนาะ อ่ายังไงก็สามารถมาดูได้นะครับ นี่น้องน่ารักมากนะครับ ส่วน gem นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าไอชุดนอนนั้นเนี้ยใส่ gem ได้ไหมอ่าเดี๋ยวจะเปิดให้นะครับ อยู่ในชุดนอนน้องแกะนะครับ น้อง แกะว้ายไม่ใช่น้องแกะอ่ะน้องแกะนี่ครับ ก็ไม่ได้นะครับผม มีแต่สีฟ้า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 น้ำเงินทั้งหมดเลยนะครับ รองเท้าก็จะประมาณนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ใครที่สนใจนะครับ มันเป็นชุดอวตารเนาะพลังนอก แต่ว่ามันน่ารักก็สามารถเก็บนะครับ เก็บตังค์มาซื้อได้ แปดพันเก้าร้อย cash นะครับ ต่อการซื้อเนาะ โอเค ต่อไปครับ เราไปดูในสวนสาธารณะกันต่อนะครับ สุดท้ายแล้วจริงๆ ไม่มีอะไรละ วันนี้อัปเดตน้อยๆนะครับ ก็คือกระดานสุ่มจับหูมองตอนนี้ได้เพิ่มสัตว์เลี้ยงแม่มดดำนะครับผมเนาะ Black Witch เดี๋ยวให้ดูแล้วกันเนาะ นี่ครับไอ้เจ้าลิงเรากดไปที่กระดานสุ่มแม่มด ก็จะมีไอเทมเป็นแม่มดสีดำนะครับ อ่า ก็ Black Witch อย่างที่บอกนั่นแหละเนาะ status บวกพลังนอกครับ เร็วหนึ่งลดระยะเวลาในการลุกขึ้นจากการปะทะสิ่งกีดขวาง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มแก่ dash ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่โอเคนะครับสำหรับไอ้เจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนาะถ้าเกิดว่าใครที่มองว่าน่ารักแล้ว status โอเคก็ซื้อได้นะครับ มาขูดเอา หนึ่งพันหกร้อย cash ต่อการขูดหนึ่งครั้ง แล้วก็ในทีนี้ก็จะมีเป็นปีกนะครับ เป็นปีกแม่มดสีดำนะครับ status ก็บวกพลังนอกนะครับ แรงหนึ่งแล้วก็ลดระยะเวลาเขาเรียกว่าลุกไวนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีเจ้านี่นะครับ เป็นปีกสีขาวนะครับ แต่ว่ามันจะอมชมพูนิดนึงอ่ะ เจ้าปีกนี้เหมือนเดิมลุกไวสองนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เร่งบวกหนึ่งนะครับอ่ะแล้วก็ไอ้เจ้าอีกอันนึงนะครับ จะเป็นแพ็คอัญมณีนะครับ จริงๆแล้วมันคือมงกุฎนั่นแหละเนาะก็บวกเร็วหนึ่งนะครับอ่ะแล้วก็บวกอวตารอย่างที่จับโชว์ แล้วก็จะมีสีหนึ่งนะครับ เป็นสีขาวอมชมพูนะครับ ก็จะบวกคล้ายๆกัน แต่ตรงนี้จะเป็นควบคุมหนึ่งเนาะยังไงก็ หนึ่งพันหกร้อย cash นะครับ มาขูดกันได้เนาะเผื่อคุณโชคดีคุณได้ของพวกนี้ไป หรือถ้าเกลือคุณสามารถนำกล่องนะครับของขวัญแม่มดสีดำนะครับ ก็มาหาเป็นพวกกระดาษหรือของที่ยังไม่มีก็ได้ แต่ถ้าได้เป็นกระดาษก็มาแลกได้ครับ สัตว์เลี้ยงใช้ ห้าสิบ ปีกใช้ ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบห้า ส่วนมงกุฎนะครับใช้ สิบ อัน ที่เหลือก็เป็นของกระจอกไร้ค่านะครับผมประมาณนี้ <laughs> เอาเป็นว่าจบแล้วครับ patch นี้น้อยนะครับ ไม่เยอะเลย ยังไงก็ใครที่ต้องการจะพักผ่อนก็พักผ่อนได้ ใครที่อยากมาเก็บก็เก็บได้เต็มที่นะครับ แล้วเจอกันกับกิจกรรมหน้าครับสำหรับวันนี้ไปละ สวัสดีครับ